วันนี้เรามาเสาชิงช้านะ นิสิตนักศึกษาเขาก็มาถ่ายรูปกันที่นี่นะ นี่นะคะ เสาชิงช้านะคะ สวยนะคะทุกคน ถ่ายรูปออกมาสวยมากนะคะ ฝั่งนั้นก็จะเป็นวัดนะคะ วัด เราจะข้ามไปวัดกันนะคะ ถ่ายรูปเสร็จเราจะข้ามไปวัดกันนะคะทุกคน ก่อนจะไปแล้วให้ชมดอกไม้สวยๆก่อนนะคะ นี่นะคะ ดอกไม้สวยๆ เราก็จะข้ามถนนไปวัดกัน เลี้ยวโค้งไวมาก ไปกันข้ามถนนเข้าวัดนะคะ เราจะเข้าวัดนะคะ นี่ก็คือวัดสุทัศน์นะคะ วัดสุทัศน์เทพวรารามนะ เข้าวัดเลยนะคะ วัดสุทัศน์เทพวราราม วัด สุทัศน์
And have ticket for visit.
ไหว้พระวัดสุทัศน์นะคะ อ๋ออย่าง วัดสุทัศน์นะคะ ตรงข้ามเสาชิงช้านะคะ สงบนะคะ สงบ นี่ก็คือดอกไม้นะคะ เขาจัดไปอย่างสวยงามนะ เข้ามาแล้วจะสดชื่นเลยนะคะ จัดไว้อย่างสวยงามเนาะ มีหลากหลายสีนะคะ สวยนะคะ สวย เราจะขึ้นไปไหว้พระข้างบนนะคะ ดอกไม้หลากสีนะคะ สวยมากนะคะ ดอกไม้ ดอกอะไรเนาะอยากจะรู้จังเลย เนี่ยทุกคนสวยมากเลยนะ ไหว้พระเสร็จนะคะเราก็จะขึ้นข้างบนนะคะ ขึ้นไปไหว้พระประธานข้างบนนะคะทุกคน ไหว้พระเสร็จแล้วเราก็เดินลงมาข้างล่างนะคะเราจะไปต่อนะ ไปที่เขาขอขมากรรมนะคะ ทุกคน
เขาเอาหนังยาง
เออ ใช้หนังยางมา ชอบดอกไม้ตรงนี้สวยสวย สดชื่นมาก เห็นดอกไม้ตรงนี้สดชื่นมาก โอ้ย ตรงนี้ถ่ายสวยเนี่ย ถ่ายรูปเลย
ถ่ายไหม
ถ่ายถ่าย ขณะนี้เรากำลังพาชมรอบวัดนะคะ เดินมือจะสั่นเลยนะคะทุกคน
ไม่ดูนี่เนี่ย มันจะเป็นรูปภาพนอน
ไม่เอาแล้วไม่ต้องเอา
สแกนได้เลย สแกนปุ๊บ
ไปเยาวราชไหมมันใกล้กว่าแค่หนึ่งเลย หรือว่าเดิน
มาเลยถ่ายทีเดียวไปยืนข้างหลังอ่ะ
เชิญชม จะเดินไปเรื่อยๆนะคะเดินชมไว้หน่อยนะคะ เอ๊ะไม้ไม่ดีหรือไงนะไว้ ชมรอบวัดนะคะทุกคน
พูดยาก
ตอนนี้เจ้าเราจะเดินเข้าไปข้างในนะ
แจ้งมันสูง
เดินทะลุเข้าไปข้างในเลย ขอขมากรรมเดินเข้ามาข้างในนะทะลุเข้ามาข้างในนะ ร่มรื่นนะคะ มีโบสถ์นะคะ เดินชมไปเรื่อยนะคะทุกคน นี่เป็นรูปปั้นคนจีนนะคะ
อารมณ์แบบ ร้านเหล้าแล้วแบบเปิดแฟลชถ่าย เออ เสวนาว่ะ เออร้านแต่ร้านนั้นหายไปแล้วอ่ะมันกลายเป็นร้านดื่ม
ร้านเนี่ย 55
ฮะ
เนาะกลายเป็นร้านดื่มได้
55 เออ
ขอขมากรรมเหรอ
ไม่เป็นไรก็ไปร้านดื่ม
เออตัวเองทำไหมไม่ทำก็ไม่เป็นไรก็ไปทำร้านเหล้า ไหว้ค่าดอกบัวเออค่าดอกบัวแล้วก็เอาเงินใส่ขัน
อ๋อตรงโน้นน่ะเหรอ อ๋อที่ขอขมากรรมนะ ขอขมากรรมเนาะ จะเดินเข้ามาทะลุเข้ามาข้างในนะคะ เข้าหน้าวัดมาแล้วเดินทะลุเข้ามาข้างในเลยนะคะเป็นที่ขอขมากรรมนะ ใครที่เขามาขอขมากรรมก็จะมาตรงนี้นะคะโอ้ดอกไม้สวย ชอบเนาะ สีชมพูอมม่วงนะ คนเขาจะมาทำกันเยอะนะคะ55 บาทนะ ขอขมากรรมนะคะ ต้องดูแผนผังแผนผังเขา มันจะมีแผนผังให้ดูนี่พอพิพิธภัณฑ์เข้า
เออเข้าไม่ได้เขาเสียเงินเข้าชม เดี๋ยวเดินไปดูสงสัยข้างหน้าเรามั้งที่เขาบอกว่าอยู่ข้างหน้า
เรียกขึ้นใหม่ดิ เมื่อกี้มันมองยาก
ตรงนี้นะคะเขามาทำพิธีกันเนาะ ทำพิธีขอขมากรรมนะ ตรงนี้เลยนะ เดินทะลุเข้ามาข้างในนะ ไหว้ข้างนอกเสร็จก็เข้ามาไหว้ข้างในนะ